คนอื่นเลือกเลยกูเลือกวันนี้เฮียมีแต่คนมากับกูอ่ะ
เออ เอ๊ะไปลงเข้าโรงแรมไหมเซนทรา
เซนทราเหี้ยอะไรล่ะ
อ่ะนี่ไงดูไปตลอด C E N T T A R A เนี่ย
แม่งเอ้ย กูท้อ ลงไหนดีวะคอม เซนทราก็ได้
เซนทาร่าไป
เออ
เป็นเซนทาราแกนเหรอ
เซนทาร่าไป กูว่า
ไปดิ
เซนทาร่าของมันยังไม่พอดิไม่งั้นต้องลงหมู่บ้านด้านนอกด้วยแล้วแต่เอาไง
ใช่ ลงไปเถอะ
ไปแล้ว
ไหนๆก็มาแล้วอีก
ลงเลยคือเซนทาร่าใช่ไหมจะได้นี่
ก็ เซนทรา มีคนหรือเปล่าอีกอีกทีนึงเนี่ย
งั้นกูลง งั้นกูลงแค่หมู่บ้านนี้นะ เพราะว่าลงด้านในสี่คนของไม่พอ ต้องแยก
ไม่น่ามีคนมามะ
ไม่ม
ไม่น่า
ี
โล่ง
<coughs> อย่างนั้นกูแยกไปฟาร์มที่อื่นกันนะ
ดอกบ้านเขียว
กูดูบ้านเนี่ย ของดี
อ้าวทำไมกูมาคนเดียวอะ โอ้โหข้างหน้าเต็มเลย
กูวิ่งไหม โอ้โห เมืองที่อะไรเลย
ยุงอ่ะตรงนั้นอ่ะยุงเลยอ่ะ
อิมปาลา
ถ้าเลยไปอีกก็อิมพาล่า
อิมปาลา อิมปะล่ะ
อิ่มเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะถ้าลงอ่ะอิ่มเลยอ่ะ
ไม่แต่กูน้องมันรักกูจังเลยเว้ย
เออไม่ต่างกันเลย
อยู่ในวงว่ะ
วงบนไปด้วย
วงบนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
สภาพ
เอามงกง
อามงคง
ธนูธงคงหักตัว
มิสเตอร์ธนงทวย
พี่กวงติงผองผมกวงติงพี่ หนึ่งหนึ่งเสมอกัง
อะไรวะ ศูนย์เจ็ดแมวโว้ยไม่อยากได้
ในที่สุดก็ได้ฟาร์มอย่างสงบสักที
เดือดมาหลายตากันไป
จังหวัดไหน โอ้มินิยอดรัก
อ่าลูกซองแตก
หลังจากที่ไม่คิดว่ามันจะมีมันก็มี ไม่คิดว่ามันจะมามันก็มา ให้ กูเหลือใจเชื่อ
ไม่ได้กลิ่นความกลัวมาจากตัวมึงไงกบ
กินอะไรนะกินสงคราม
กลิ่นความกลัว
ความกลัว
กินความกลัว
ไอ้พูดไอ้หนึ่งไอ้มีมมีมมีมเด็กที่แบบเด็กล้างเกมที่เอาเอาผักมาใส่จมูก กูได้กลิ่นความกลัวคือ
เออกินกินความกลัวมึงติดเปรี้ยวเนาะ
กลัวกลัวจะเปรี้ยวลากเลย
เปรี้ยวลากเลย แยกแปลก
มี เอส อาร์ อยู่ที่
โอ้ เฮ้ย
เชี่ยหัวปีไอ้สัส
ไปเยี่ยวปวดเยี่ยวเว้ย
สองปี
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
พายุไซมา
อายุไซ เป็นเฮียอะไรวังเนี้ยเป็นเฮียอะไร โอ้ยมองไม่เห็น
ไม่น่ามีคนลงเปล่าไม่ได้ดูเลย
ไม่นัดไม่ไม่ชัวร์ว่ะ
เนี่ยพายุไซพายุทรายแม่งอยู่ที่หน้ามันนะ วงพายุทรายอะ
โอ้ยเฮีย
อย่าเลย หากันไม่เจอทีนี้
มึงหยิบช็อกกันได้เลยอ่ะนึกออกไหมวะ
พอเถอะนะยุคสมัย PUBG ที่แบบ หมอกลงไงเหี้ย
เออพอเถอะอันนั้นนะ
ใช่อะ
มันมีอยู่ยุคหนึ่งที่มีบอกลงเว้ย
มีมีมีแบบบอกลงด้วย โอเค
เด็ดเคอะไรล่ะกำมาชิบหาย
เหรอ
มันไม่เห็นนะปุน
ระยะมองเห็นไม่เกินไม่เกินห้าสิบเมตรอะคือดีมาโยนทิ้งได้เลยอะ
หยิบปืนกลหยิบช็อกกันอะแบบนั้นอะ
เหี้ย ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ลงแป๊บเดียวนะเว้ยมันลงจนจบเกมเลยนะเว้ย
ลงยาวเลยเหรอ
พักใหญ่ๆอะเออพักใหญ่ๆเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ย มีคนยิงเคาะว่ะ
ไอ้ปังโดนยิงอ่ะเปล่า
ไม่ใช่กู
เอามึงกลับมาเหรอ
วง
ไม่ใช่
วงนี้ต้องไปแปะบ้านนู้นวะ
ไปเยี่ยวมาเสร็จแล้ว
ต้องไปวะ
เดี๋ยวกูไปเที่ยมบ้านนั้นให้ก่อนเลย
แล้วที่สองคนนะคาเทล่ามีรถกัน
ใครสักคนอะ
มึงมีรถเปล่าพวกมึงอ่ะ
ไม่ไม่มี
กูเข้าไปรับมันก่อนแล้วกัน
โนรถ โนรถโนรถ
เฮีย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 ล้าหน่อยมาล้าหน่อย
ตอนแรกเป็นคนจีนมึงเป็นพม่าแล้วเหรอ
มีจักรยานอ่ะ
เฮียเฮียมาล้าหน่อย
มีจักรยาน
มาแล้วมาแล้วไอ้ปานวิ่งมา
ไปไหน
ปานโว้ย
แตะกลาง
ครับ
ช้านะมึงช้านะมึงช้านะมึง
ครับอ้วน ครับอ้วน
ไปเร็วไปเร็ว
เบรก
ความ
ไป กบกบกบขวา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 ไม่ใช่ตรงนั้น
กูรู้แล้วกูขับรถเพื่อนไปคันนึง
ไม่ต้องไม่ต้องพอแล้วพอแล้วไปเลยไอ้เหี้ยมีเสียงปืนมึงวิ่งไปยังเหี้ยอะไรเสียงปืน
<laughs> ไอ้ปุ่นอย่างโลก
โลกเดซันมึงจะพามันตายคอมเอาไงไปปะ
เลยรถความ
มันฟัก ไอ้สัตว์ สัตว์ไอ้สัตว์ มีถังมันอยู่สองถังนะ
ฮะ อ๋อ
พร้อมมานะ ไม่รู้ในนี้มีป่ะลองดูก่อน
เช็คก่อน
อ่ะลงเลย
ต่อพี่เจ้าอีกบอก
มีคูณหกอยู่นี่นะใครยาว
มีอะไรเรียนอยู่นี่นะ
อยากได้แม็กดำ
กูเอาอันนี้ยิงฮอกูเอาอันนี้ยิงฮอได้วะเนี่ย
มันยิงไม่ถึงมันยิงไม่ถึงมันย้อยตกมันย้อยตกมันย้อยตก
คูณหก
อยากได้แม็กดำ
มีแต่แม็กเมสเซนเจอร์ได้ไหม
เดี๋ยวฮอแม่งมาลงบ้านเราได้นะมีสิทธิ์นะ
เป็นไปได้เจอเบอร์ริวก็บอกแล้วกัน
นี่ไง
โอ้ หวานเจี๊ยบ ตอนนี้ขาดแม็กสักอัน ไม่น่าทิ้งแม็กซ์ไนเลยที่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยลงกลางเราข้างเราข้างเลยบ้านข้างเราไอ้ดัดบ้านข้างเราลงบ้านข้างเราจริงด้วยไอ้เหี้ย
ปะ จัดไป
บ้านไหน
จัดไป
บ้านข้างเราบ้านข้างเราตรง mark ตรง mark เขียว mark เขียว mark กูเลยมันจะลงบ้านเรามันลงบ้านเรา มา
ไหนวะ
บ้านบ้านบ้านข้างเราบ้านตรงข้ามบ้านฝั่งข้ามเรา เนินฝั่งข้ามมาด้วย
เอาขึ้นที่สูงละ
เนินเนินเนินฝั่งข้ามเนินข้ามมีนะ ว่าแล้วแม่งมาบ้านกูไอ้เหี้ย เนินเขียวระวังตรงมาร์คเขียวมีอยู่ บ้านเนี่ย มาร์ค เหี้ยยิงไม่ทันเลยแบบแม่งกำลังลอยเลยเฮีย อยู่ในบ้านนั่นแหละ ระวังนะ เดี๋ยวกูดูดูเนินหลังไว้
โดนดิ
กบระวังกบระวัง <laughs>
เสียงไม่ได้มาจากทิศเดียวนะ
เออ
หลายตีหลายหลายที่ไปวิ่งมา
กลางวง
จากไหนวะ
มอต้าลง
เฮ้ย
บ้านเราบ้าน
ระวังนะไอ้เหี้ย ลงได้ลงนะเหี้ย
บ้านนู้นมีสโมก
น่ามีมาอีก มีมอต้ามาอีกลูกมีมอต้ามาอีกระวัง ไกล
ไหนวะ
เมื่อกี้เห็นควันมอต้าขึ้นอยู่อะ นี่ไงนั่นไงนั่นไงนั่นแหละมาแล้วแหละมาแล้ว
โอเคกูเจอตัวมันละกูเจอตัวมันละ ลงก่อนดีกว่า
ลงก่อนลงก่อน ระวังด้านขวานะปัน มีมีมีอีกลูกมีอีกลูกนะลูกนี้ลงกลางหัวกูเลยครับชิบหายแล้ว
โดดออกมาดิก็รอดแล้ว
ไอ้เหี้ยตก
ไอ้เหี้ยจนได้กู
ทำไม
เข้าหัวเม็ดเดียวเลยแต่ ยิงกันพอเป็นกระใสพอละ ไปเปลี่ยนหมวกละ
ไม่กระใสแล้วเนี่ยกระสวยแล้วมึง
จะใส่ <laughs> เจอไหนครับ
ยิงใครวะคอม
ยิงรถเส้น รถขับมาถนนด้านล่างตรงนี้
มีรถมา
ขับตามถนนแล้ว
มีหมวกใหม่ไหม
ไม่มีแหละ ไม่ว่าอยู่ตรงไหนนะ
อ้าวไอ้บ้านเฮียนนท์ที่เหรอ
โดนโดน
นี่กบมีหมวกเนี่ย หมวกนี้หมวกนี้
โอเค
บ้านโดนจิ้มฝั่งนั้น บวกละ
แจมต้องแจมต้องแจม
มีอยู่บ้านนะ อยู่อยู่นั่นแหละอยู่นั่นกัน วิ่งอยู่นอกสองตัว
เนี่ยหมวก
ได้หมวกแล้วได้หมวกแล้วได้หมวกแล้ว
เหยียบแล้ววะ
วงเหี้ยเลย
ไปอ่ะ
ถอยแล้วเงียบ
โอเคยังอยู่ในวงอยู่
วงกระท้อ ไปแปะเนินดูหน่อย อยากเห็นโลกภายนอกไกลๆบ้าง
เอ้ยตรงนี้มีกระเป๋าไอ้นี่กระเป๋าแช่วงนะ
อื้อหือ
หมู่บ้านกลางวงยังฟรีอยู่นะตอนนี้
อื้อหือ
เอ้ยมีเสียงรถมีเสียงรถมาใกล้ๆวะนะ
ถ้าจะไป
เฮ้ยไม่ใกล้
มันจะไม่เด้งลงมาเหรอคอม
บ้านเลย
มาร์คกูหายกันเนี่ย
ไม่ ไม่หรอกวง อาจจะเด้งลงมาอยู่แถวหมู่บ้านนั้น
ตรงที่กู mark อะวิ่งกันดุกดักดุกดักเลยนะน่ารักเลย
เออ หลังเนินเลย
ดูวงเฟสได้
มีเสียงรถมา
พิมพ์เราปะ
ใกล้เรามากเลย ที่บ้านนั้น
ไม่ไม่มาเนิน
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
บ้าน ครับเนี่ย เป่าสาม
ไปไหนแล้วว่ารถ
อ้อมไปหลังเนินตรงนั้น
มาเข้าหมู่บ้าน
เอ้ยเอ้ยหลังเนินหลังเนินตรงม้าเขียวหัวโผล่หัวโผล่ใกล้ๆเลย หลังเนินม้าเขียวไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ดเป็ด
เชียร์เชียร์หมู่บ้านกันเนี่ย
ม้าเขียวม้าเขียวเนินม้าเขียวเลย นะเนินม้าเขียวเลยตรงนั้นเลยระวังอยู่ข้างบนนั่นระวัง
ไอ้เฮียล่วง
อยู่ข้างบนระวังนะ
เออเห็นแล้ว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 
เนินม้าเขียวใกล้ๆนะ โอเคเดี๋ยวมันต้องวิ่งไปทางเราแหละ
มันยิงอะไรกันแบบเบอร์นั้นไว้
มันมีเศษเยอะอะกูว่าแถวเนี้ย
ไม่หรอก วงบีบไลน์โรเทตมาทางนี้
เฮ้ย
เอาไอ้ปัน แป๊บหนึ่งนะปัน
กูคานเดี๋ยวกูคานลงไปเลย
ไม่ไม่ต้อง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 หาที่หลบไว้หาที่หลบไว้
ไม่ลงมาเดี๋ยว
มึงลงมาเหอะ
ลงมาแล้วตายไหมนี่กูถามอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ที่กูอยากรู้อ่ะลงงั้นลงมา
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย หน่วยอยู่ข้างบนมึงจะโดนยิงอะไร
แตก
เฮ้ยเฮ้ยเสียงรถ รถออก ไปไหนไม่รู้
กดไปรอรับ
ออกนะ
หมวกก็อยู่ตรงปลายโกดังตรงนี้นะก็
อ้อมหลังเสียงรถอ้อมหลัง ไอ้เหี้ยเนินด้านหลังอีกตี้นึงไอ้สัตว์ชิบหายมันไม่ชนมันไอ้สัตว์ มาชนยับเลยสัตว์
สิบสี่กับหก
เดี๋ยวกูรับเดี๋ยวกูรอรับเนินด้านหลังให้นะเดี๋ยวกูรอรับด้านหลังให้
ยิงกันสนุกเลยเฮีย
อยากมีส่วนร่วมมาอยากมีส่วนร่วมมา
รอก็ได้กบกบกบ กบกบกบหา cover เดี๋ยวมันต้องวิ่งมาทางเรา
เล่นตรงนี้ดีกว่า
รอเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาทางเราแหละ
คอมเจอมุมยิงไล่คอม
ไม่รู้มีป่ะนะนี่ปิดไปตีหนึ่งเฉย
มีอีกมีอีกมีอีก ไม่ได้มีตีชนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนไอ้ตีอยู่หลังเนินแม่งขับไปอ้อมอ้อมไปไม่เจอตีมันดี
คำเข่าด้านหน้าก่อนแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวกูว่าปิดตี้หลังอ่ะ
แต่บ้านขวาเราก็ยังฟรีนะ
มันมันน่าจะฟรีมันน่าจะฟรีเดี๋ยวรอหลังเคลียร์ก่อน
ใช่ ใช่ใช่
ไอ้ตีหลังปิดไปแล้ว
มันเป็นสองตี้อ่ะกูไม่รู้ว่ามันเหลือเศษ
แล้วมึง
สองตีป่ะ
หรือเปล่า
อี
เออ
สี่สิบสี่
สิบสี่กับหก
หกหมด หกน่าจะหมดแล้วนะสี่ตัวครับ
โอเค
หกหมดละ
เอาไงก็เคลียร์ไหม
หลังเคลียร์หลังเคลียร์ถ้างั้นหลังเคลียร์
เคลียร์นะ เดี๋ยวเอารถเข้าวง รถจอดอยู่วะ
จอดอยู่กลางบ้านเลย
รถมึงจอดไหน
จอดอยู่ข้างกลางเลย
จอดอยู่กลางบ้าน
บ้าน
จอดอยู่กลาง
ย้ายเลยฮะ
นี้มีตัวนะ
ย้ายเลยฮะ
ย้ายมาเลยย้ายมาเลย
มีไอ้รถรถกบรถมึงอยู่ไหนอะ
ก็รถเหลืองๆอะไร
คันรถกระบะ รถกระบะ
ไม่จอดอยู่ตรงกลางบ้านไอ้ตึกแรกอะ
ย้ายเลยย้ายเลย
กลางบ้าน ย้ายแล้วย้ายแล้วย้ายมาละ
แปะเนี่ยไว้ปุ่น
แปะไว้แล้วเนี่ยออกก็เลยเนี่ย
แม่งยิงกันหลังเนินยังไม่มีมุมยิง
เออ
โหวง
ไปรับเพื่อนแล้วไปก่อนปะ
อืม ไป
คนเพิ่งลงคนเพิ่งลง ไอ้เหี้ยมึงรอดไปนะ
เราเล่นในวง เราเล่นขอบวงตรงนู้นได้นะ
อืม
แต่ไม่ก็คือขึ้นไปแปะบ้านโน้นอะ บ้านโน้นเคลียร์อยู่
ขึ้นไปแปะ
airdrop หลัง airdrop หลัง
มีคนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่ไอ้ดอก
เลยข้างล่างเลยระวัง
กบชุบที่มีใบ ถอยมา กบมาตรงนี้เออ
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนั้นตัวนั้นล้มไปแล้ว
ล้มแล้วอ่ะ
เออกู ไม่ล้มนี่หว่า
ปืน airdrop แม่งแรงดีว่ะ
ไม่ล้มนี่หว่า
เดี๋ยวเรามาส้มตัวนึง
ปืน airdrop แรงนะกูบอกก่อน สองนัดเท่านั้น
เริ่มไม่ดีแล้วไม่งั้นเราโดนอันนี้แล้ว
ล้อมเลยนะแม่งแม่งจะวิ่งไปทางล้อมไปแล้วระวังนะ
เรามูฟก่อนไหม
มีรถออกแล้วมีรถออกแล้วมีรถออกแล้ว
ขับรถหนีขับรถหนี
แปะหมู่บ้านนั่นมันก็ไม่ก็เล่นเนินอะถ้าเล่นเนินก็กลางวง
ไปเด้อรถคันนี้แม่งยางแตกแล้ว
แต่ถ้าเอาเล่นง่ายๆก็หมู่บ้าน
รถกูยังไม่แตกรถกูยังไม่แตก
ไปไปไป
โอ้ยเดี๋ยวติดกบ
ไปไปไป
ไปเล่นไหน
กบ
บ้านเนี้ย
กบ
กบเอ้ย
มีคน
กบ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 
กบมมมมมม
เลือกเอาว่า หมู่บ้านกับไอ้เนี่ยอยากได้อันไหน
กูว่า
หมู่บ้านจะหรือแปะเขา
เอาไง
กูว่าเขากลางดีกว่าปะ
ไปขอ mark mark หน่อย
ถ้าเขาต้อง mark
ตรง mark ส้มเลยปัน
เขากลางเหรอ
ด้านหลังมาเคลียร์เช็คมาพัก
ด้านหลัง ด้านหลังกันดีกว่า ตรงนี้แม่งกลางโล่งเปิดไปแล้ว
วนต้องวนเช็คเลยยังไง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเช็คมาสักพักแล้ว หมู่บ้านนู้นไม่มีคน
ตรงไหนตรงไหนเล่นบ้านเหรอ
ไปเล่นบ้านก็ได้ปันเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เล่นนี่แหละ เล่นบ้านก็ได้ จะได้ไม่ต้อง สรุปแม่งวงบีไปตรงเขานู่น
ไอ้เหี้ยกูเสียวเรื่องนั้นเลยที่สุดเลย
เจอเกาะสองบอกด้วย
เอาจริงไหม เขายังไงก็นี่แหละ
เกาะสาม
มีหมวกไหม
เกาะแตกเกาะแตก ใส่เกาะหนึ่งแทนแล้วกันยังเต็มอยู่
ตอนนี้คือหมู่บ้านตรงกลางอาจจะน่าจะตรงเนี้ย กับมาร์ค ลายส้ม
มันมีอ่า ยิงใครอะคอม
หมู่บ้านตรงกลาง
โอเค
เขาที่เราจากมา ชุบกันอยู่อะ ตรงนู้นอะ แม่งเอ้ยมุมต่ำไปหน่อยเดี๋ยวไอ้เหี้ย ชุบอยู่นี่
อันนี้ใครยิง
กูยิงกูยิง
มันน็อกอยู่นะตัวนึง
มุมกูมันไม่เห็นอะ
ทำใจ
มันตื่นแล้วนะมันตื่นแล้วสองตัว หินนี้หินนี้หินนี้
ต้นไม้ตัวนึงนะ
โดนไปหลายนัดอยู่
ตัวนี้ก็
กบระวังนะ
เห็นแล้ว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 
ถ้าเนินมึงกู cover อยู่ไม่ห่วงกู cover อยู่
โดนกูเล่นไปละตอนนั้นเหลือเหลือตีเดียว
เดี๋ยวที่เดียว
เดี๋ยวที่หมู่บ้านแล้ว
ไป
มันยิงอะไรอยู่เนี่ย
ไปอยู่กับกบก่อน เดี๋ยวไปอยู่กับกบ
ศพแหละ
หัวปีพิทักษ์โลกมาแล้ว <laughs> อยู่มาร์คส้มไหมใช่
อยู่หลังคาบ้านหลังคาบ้านนี้โดดมาตรง ข้างบ้านลางส้มตัวหนึ่ง
ไปอยู่กบก่อนเผื่อกบแม่งล้มไม่ได้ชุบได้
ตัวไม่รู้ เปลี่ยนมุมดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งอ้อมขอบวงมาตีกูอีกไอ้เหี้ย
โดดลงจากบ้านนะชั้นสองโดดลงมา
ใจเย็นเดี๋ยวมันก็บีบวงน่าจะบีบเข้ามาทางเราอะ
มันอาจจะวนไปหาพวกไอคอมมันดิสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ
เออ ไอ้ถ้าวนๆอ่ะฟรีเรายิงฟรีเลยมุมแม่งเปิดมาก
ไม่เว้ยถ้ามัน
เราอยู่
เหลือสองเหรอเหลือสองเหรอ
เหลือสอง
เหลือสอง
ถ้ามันวนมาทางเนี้ย
เหลือสอง
โอเค
อนาคินข้าอยู่บนที่สูงกว่า
อาจจะวนลายส้ม
ไม่ถ้ามันวนมาทางมาร์คมาร์คไอคอมมันก็เล่น
ระวังวนลายส้มนะครับ
ตรงนั้นมีมี
ไม่ได้
airdrop ระวังเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งออกแล้ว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 หลังเนินหลังเนินมาเขียวหลังเนินมาเขียววิ่งออกแล้ววิ่งออกแล้วไปนู้น
กูกูมาดักกู
ตามตามที่คิดนะคอม
ไปนู้นไปนู้น
คุณค้ำไหมหน่อย
อยู่ไหนอะ
เรียบร้อย เอ็ม สองสี่เก้าไอ้เหี้ยยิงไม่แม่นเนี่ยยิงเยอะ ใช่เหรอปะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อยู่ไหนปะ
หน้ากูเลยหน้ากูหน้ากู
อยู่ตรงนู้น
มันน่าจะมาปิดกูละ ปิดกูละปิดกูละเอาเลย
รอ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 
สามหนึ่งชิวๆเพื่อนใจเย็น
หัวแตก
ระวังระวังระวังมันอยู่ที่สูงกว่าอันตราย ตรงนั้นกี่เมตรวะ
เดี๋ยววงบีบเข้ามาใจร่มๆเออตรงกูละ
นะ ตรงไอ้ปานเออใจร่ม ดักไว้ดักไว้
เห็นปะ
หนึ่งสองสองร้อยสองร้อยเมตร
เห็นว่าคอมแวบๆละ
สองร้อยเมตร เสียงไก่ โอ้ยโดนโดนไอ้ดัด
ใจใจเย็นไว้ ยังไงวงก็ต้องบีบมาทางพวกเรา
ส่งไปปันส่งไปปันไปซ้ายแล้ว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 กบระวังไปซ้ายมือ
อืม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 ดูนิ่งๆอยู่
กระสุนเหลือหกสามนัดวะ ประหยัดอะ หลังเนินนั่นแหละ แต่ว่าวงบีบอยู่ รอดู cover
สองนัด
สวย ปล่อยวงบีบมาปล่อยวงบีบมา เรารักษาระยะไว้
เราก็ไม่ได้ปล่อยตายวงแล้ว
เออปล่อยตายวงเลย ยังไม่ต้องวิ่งอ่ะ อยู่อยู่อยู่โซนนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค โผล่นี้โผล่นี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยสวยงามครับ
ไก่
ที่หนึ่งเว้ย
เว้ย
ที่หนึ่งว่ะ
สวยงาม พอแล้ววันนี้ไอ้เหี้ยชนะแล้วกูพอใจแล้ว
ไอ้เหี้ยมึง มึงรอดได้มึงเก่งอ่ะ
<laughs>
พวกกูคุมทุกทางอ่ะ
เออยังไงมันก็ต้องแพ้อ่ะ
พวกกูคุมทุกทางหมดแล้วอ่ะเมื่อกี้
ใช่ ถ้าชนะคือมึงมึง report ได้เลยเหี้ยโปร
เออ
<laughs> แต่ถ้าเราวิ่งเข้าพร้อมกันก็ก็มีสิทธิ์แพ้อยู่
ถ้ามีสิทธิ์แพ้ ไหนดูรูปไปจัดไปเลยร้อยสิบเจ็ดโอเค
โอเค เท่านี้แหละไปเล่นกันใหม่เพื่อน ไปละ
เดี๋ยว เล่นใหม่ครับ
เจอกันครับเจอกันครับ